สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ นี่หนูเปิดตัวด้วยตัวนี้เลย อึ่งนะคะ อึ่งใบกลม วันนี้มีลูกไม้นะคะ ลูกไม้สไตล์อึ่งเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะคะพี่ๆนะ แล้วก็จะมีบอนกัดสีมาแบ่งปันให้ด้วยนะคะ ชื่นชอบตัวไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 098 ค่ะ 2650905 นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีไลน์พี่โทรได้เลยนะคะ โทรตามเบอร์ที่หนูแจ้งได้เลย แล้วก็แจ้งชื่อต้นไม้ที่ต้องการสั่งซื้อระบุไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็วันที่ที่ลงคลิปจะอยู่ตรงนี้ เวลาพี่โทรเข้ามาพี่บอกหนูได้เลยว่าต้นนี้ยังอยู่ไหม อาจจะไม่ได้โทรมาตอนวันที่หนูลงคลิปเนาะ เพราะฉะนั้นก็สอบถามหนูได้ว่า เนี่ยต้นเนี้ยพี่ดูมานะคะ ชื่อนี้เมื่อวันที่เท่านี้ยังอยู่ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่มีไลน์จริงๆอะเนาะก็โทรสั่งซื้อได้ไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหนูเองมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็คืออำนวยความสะดวกเต็มที่แต่ถ้าเรียกเก็บปลายทาง อยู่รอรับพัสดุให้น้องนิดนึงนะคะ ไม่ทิ้งขว้างกันเนาะ <laughs> ลงคลิป วันนี้วันที่ 30 ใช่ปะ อุ๊ยตายแล้ว ลงคลิปวันที่ วันที่ 30 กันยา ส่งไม้ 30 กันยานะคะ แล้วก็ส่งไม้วันพุธที่ 1 นะคะ ส่งไม้วันพุธที่ 1 โอเค ไม่ตีกัน <laughs> ไม่ตีกับวันหวยออก <laughs> คือตกใจเลย เอ๊ะ หรือว่าเราลงขายวันหวยออกหรือเปล่า ลืมเลยนะคะ นะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ และยังไม่ได้กดติดตามช่องเขยสุพรรณ Channel หนูฝากไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครเนาะนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อนๆแอดไลน์ไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ อำนวยความสะดวกให้เต็มที่ ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้เลย คลิปนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไร คลิปหน้ามาเจอต้นที่ถูกใจอ่ะ จะได้หากันเจอ แล้วก็จะได้สั่งกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองเปิดใจให้กับสวนเล็กๆดู แล้วก็ อันนี้ฝากแจ้งลูกค้านิดนึง สวนหนูอยู่สุพรรณบุรี แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ปรับปรุงสวนนะคะ ช่วงปรับปรุงแบบอย่างหนักเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่น่าเที่ยวชม <laughs> พูดตามตรงนะคะ พูดตามตรงเลย เพราะว่างานราษฎร์งานหลวงมันเยอะมากนะคะ มีเวลาผ่าหัวย้ายกระถางก็ดีเท่าไหร่แล้วนะคะพี่ๆจ๋า นะ หนูก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมสวนนะคะ ต้องขออภัยในที่นี้ด้วย แต่ จะมีไปจำหน่ายตามตลาดต้นไม้บ้างนานๆนานๆนานๆทีนะคะเราไปเคลียร์ตู้กันทีนึงก็เอาไปตลาดต้นไม้แต่ไม่ได้ไปบ่อยนะคะที่โอกาสที่จะเจอกันก็จะน้อยแต่ว่าถ้าลงขายอย่างเงี้ยได้แน่นอนนะคะสั่งซื้อไม้แล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้ได้ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะอาจจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมสวนต้องขออภัยตรงนี้ด้วยจริงๆเนาะนะคะ แล้วก็บวกกับที่บ้าน มีแต่คนแก่กับเด็กก็เลยไม่สะดวกจริงๆต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้หนูมีอะไรมาแบ่งปันให้กับพี่ๆบ้างจ้ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูขอขายต้นนี้เลยนะคะมันคาอยู่ตรงนี้พอดี
ไม่ใช่แตงโมนะบอกก่อน
ไม่ใช่แตงโม นะคะไม่ใช่แตงโมมันเป็นอึ่งนะคะลูกอึ่งแต่ว่าต้นเนี้ยต้องบอกพี่ๆก่อนว่ามันผ่ามาจากอึ่งด่างแต่ตัวด่างอะไม่ได้เอามาแบ่งให้นะคะตัวด่างไม่ได้เอามาแบ่งให้ใช่มันเป็นลูกไม้มันติดด่างติดป้ายเนี่ยพี่ดูนะคะตรงกลางเนี่ยเห็นปะ
นึกว่าแตงโมอึง เป็นลูกไม้ตัวนี้มันเป็นลูกไม้ เป็นลูกอึ่งด่าง
สวยนะคะสวยอันนี้คือสุดฟอร์มของเขาแล้วสังเกตได้จากต้นนี้ดูนะคะออกดอกแล้วเห็นปะแต่ดอกไม่สมบูรณ์เลยดอกนี้เลยเก็บไม่ได้เอาไปลุ้นดอกใหม่กันเผื่อใครอยากเอาไปทำต่อนะคะเพราะว่ามันมีแววความสวยอยู่เนี่ยดูดิ นะคะทรงใบพอได้นะคะเอากลมอัดเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะแล้วก็เอาความใบดกเนี่ยแต่จริงๆนี่ก็ใบดกแล้วนะ นี่ก็ดกอยู่แล้วนะคะเนี่ยกระถาง8นะคะ ไม่พักกายสิทธิ์ให้หน่อย กระถาง8นิ้ววันนี้ให้ราคาเบาๆแพ็คส่งให้ทั้งกระถางนะคะแล้วก็เป็นลูกไม้ใหม่ ไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดแต่ก็เป็นลูกไม้ใหม่นะคะความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกับขอบกระถาง8นะคะทั้งคู่แบ่งให้2กระถางพี่เลือกเอาซ้ายขวาแล้วแต่เลือกต้น1ต้น2ต้น1ต้น2ลูกไม้อึ่งป้ายหนูเรียกอย่างนี้แล้วกันนะคะกระถาง8ลูกไม้อึ่งป้ายกระถาง8หนูให้ที่240 บาทแพ็คส่งให้ทั้งกระถาง8ไปเลยไม่มีห่อตุ้มนะคะ ต่อที่ต้นนี้วันนี้ไม้กระถาง8เยอะนะคะ อันนี้จริงๆหนูไม่แน่ใจว่าเป็นไม้มีชื่อหรือว่าเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆแต่มันเป็นด่างแดง มันเป็นด่างแดงนะคะ มันไม่แต่มันก็ไม่เหมือนกับไม้มีชื่อต้นอื่นนะ
มันเคยมีชื่อจำไม่ได้ป้ายมันหายอ่ะ
ป้ายมันหายไง ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง8นะคะดูแล้วน่าจะเป็นทรงคอมแพคแต่ด่างสวยพี่ดูใบนี้ดิโคตรจึ้งไหมนี่ก็ด่างเห็นปะ เนี่ยสวยเลยหนูให้ไปที่200โอ้โหกระถางคือแบบ ให้แค่200พอไม่เป็นไรกระถาง8นิ้วนะคะเอาเป็นลูกไม้ด่างแดงแล้วกันนะคะพี่ๆนะต้นนี้นะลูกไม้ด่างแดง200ค่ะกระถาง8นิ้ว สยาม รัตนสยาม ไปกันเรื่อยเปื่อยรัตนสยามค่ะพี่ๆอุ้ยใบใหม่มา นี่ไอ้เขียวๆเนี่ยคือป้ายนะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่ป้ายนะคะ
ป้ายหรือก็แบบ
มันป้ายลึกนะคะเนี่ยเพราะว่ามันจะตรงข้ามกับรัตนสินรัตนสินน่าจะพื้นเขียวป้ายชมพูแต่ตัวเนี้ยรัตนสยามมันจะเป็นพื้นชมพูแล้วป้ายเขียว พื้นสีอะไรป้ายอะไรให้ดูตรงนี้นะคะดูตรงสะดือสีอะไร สะดือสีอะไรนะคะอันนี้คือสีพื้นใบอย่างเงี้ยคือสีพื้นใบและตัวที่ป้ายเข้ามาอีกแซมเนี่ยคือตัวป้ายนะคะเพราะฉะนั้นต้นนี้จะเป็นพื้นชมพูป้ายเขียวแต่ถ้าเป็นรัตนสินนะพี่กลับไปสังเกตต้นที่บ้านดูนะคะ พื้นใบมันจะเป็นเขียวแล้วก็ป้ายชมพูมันจะสลับกันแต่มันผ่าแผงมาค่ะแต่ผ่าแผงมาจนนิ่งแล้วนะคะนิ่งแล้วอ่ะใบนี้มีตำหนิค่ะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้รัตนสยามเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง6สูงประมาณนี้ให้170 บาทค่ะ ต่อ
มันร่มไปหน่อยมันถึงได้นะ
หนูว่ามันต้องเลี้ยงร่มอย่างนั้นแหละแม่อ่ะต่อที่ลูกไม้ต้นนี้นะคะพี่ดูหน้าใบก่อน ดูหน้าใบดูหน้าใบนี่ดูหน้าใบอย่างนี้ก่อนนะคะก็ปกติทั่วไปลูกไม้ชมพูแต่ นี่ ดูใต้ใบดิ รุ่นหูอื้อนะคะ หูมาเต็มแล้วก็หูชมพูด้วยแล้วเดี๋ยวเต็มฟอร์มนะใบมันจะห่อห่อหน่อย ดูดินี่เห็นปะ หูสวยหน้าใบเป็นสีอะไรหลังใบนะคะหูก็ขึ้นสีแบบนั้นเนี่ยเห็นปะ เหมือนกันเลยนะหน้าใบมีขอบเขียวนิดๆหลังใบอ้าวมีหูเหมือนกันเลยนะคะลูกไม้ชมพูมีหูนะคะต้นนี้หนูเรียกแบบนี้แล้วกัน จะติดป้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ติดไม่ติดไม่สีอย่างนั้นใช่
ไม่ติดนะ โอเคสีอย่างนี้นะแต่หูมาเต็มแน่นอนนะคะ
เป็น
ใครแบบชอบสไตล์นี้จัดไปได้เลยพี่ๆอ่ะกระถาง8เหมือนเดิมจ้าความสูง วัดจากขอบกระถางไม่รวมกระถาง8น้องอยู่ประมาณนี้ลูกไม้ชมพูมีหูหนูให้อ่ะวันนี้ คือมันเป็นต้นเดี่ยวอะเนาะ ก็ให้พี่ๆไป200แล้วกันนะคะกระถาง8เนาะให้ไปที่200 บาทจ้ะลูกไม้ชมพูมีหูหน้ามันจะไม่ค่อยซ้ำกันนะพี่ๆเพราะว่ามันเป็นลูกไม้นะคะมันจะไม่ซ้ำกับต้นมีชื่อเพราะฉะนั้นถ้าเก็บได้ก็เก็บเนาะเอาไปที่200 บาทพอจ้ะ มาที่งานกอกันนะคะ งานกออันนี้เป็นลูกไม้ผสม คือจะมีตัว อันนี้มันไม่ใช่อึ่งนะพี่ๆแต่ว่ามันเป็นตัวกัดขาว จะเหมือนไก่ก็ ไม่เชิงอะ่ะเนี่ยดูดิเห็นปะแต่มันปลาแรมปลาแรมชมพูนิดนึงออกดอกแล้วด้วยปนกับใบกลมด่างป้ายนี่ดูเห็นไหม มันป้ายนะคะมันป้ายนะ เนี่ยหนูให้ดูนี่ก็ป้ายเห็นปะพี่ดูข้างในมันนี่ก็ป้ายนะคะ หนักมากอีตัวลูกไม้ไก่อะที่กัดขาวนะคะต้นใหญ่มากแล้วก็อีตัว โคตรหนัก เธอใส่ดินเยอะมากนี่ดูดิป้ายชัดเลย
เราลูกอึ่งไม่ใช่ลูกไก่
ลูกอึ่งเหรอ
โอ้
อ๋อลูกอึ่งแต่มันกัดมันไม่กัดเม็ดใช่ไหม
ใช่ ใบก็เป็นใบอึ่งใบกลมไม่ใช่ไก่
ลูกอึ่งลูกอึ่งกับบอนป้าย
ลูกมาลูกคู่ฝักกับชุดเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะแล้วก็ออกดอกอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่หนูว่าดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ไปลุ้นเอาน่าจะใกล้ออกใกล้น่าจะใกล้บานละ
ก็มีเชื้ออึ่งไงเอาปุ๋ยเข้าไปก็เสร็จ
อ่ะ วัดความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง8นะคะพี่ได้2ต้น2แบบในกระถางแบบนี้เลยนะคะเอาไปเลี้ยงต่อเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะไปต่อยอดนะคะไปผสมเอาเกสรอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะหนูให้230 บาทนะคะลูกไม้กอรวม230ต้นที่1ค่ะ ลูกไม้กอรวมต้นที่2คือต้นนี้อันเนี้ย คือมันจะเป็นชุดเดียวกันกับไอตัวด่างป้ายนั่นแหละพี่ๆแต่ว่าแต่ละอย่างว่าแหละเนาะลูกไม้มันจะไม่ได้ออกมาเหมือนกัน 100% เต็มทั้งหมดนะคะ
มันเหมือนกับต้น
ใช่มันจะไม่เหมือนกันสักต้นหนึ่งแต่ไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดแจ้งไว้ก่อน ท่านใดที่คิดว่าอุ๊ยอันนี้เตะตาเข้าตาฉันอยากจะไปตั้งชื่อไม่ได้นะคะ เรียกว่าลูกไม้เพราะผ่ามาจากตัวไม้เมล็ดนั่นแหละแต่พอผ่าออกมาแล้วมันก็คือยังเป็นลูกไม้อยู่ไม่ใช่ไม้เมล็ดแล้วนะแล้วก็เอาไปตั้งชื่อไม่ได้นะคะแต่แบ่งปันความสวยให้เอาไปต่อยอดกันได้เนี่ยอย่างอันนี้มันเป็นคู่ฝักเดียวกันกับต้นแรกของคลิปนะคะเนี่ยแต่ว่าทรงใบมาเห็นป่ะพี่มันเป็นตลับไปเลยมันกลมม้วนจนเป็นตลับแบบนี้ไปเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นปะ แต่ข้างในมีสีนะแต่ข้างในมีสีนะคะเนี่ยออกชมพูน่ารักน่ารักแบบเนี้ย เนี่ย
สีคล้ายศิลาหุ้มทองสีซอ
เหมือนศิลาหุ้มทองใบห่ออะพูดง่ายๆเหมือนศิลาหุ้มทองใบห่อส่วนอีตัวสีเข้มอีกต้นหนึ่งที่อยู่ด้วยกันน่ะ
ใบตลับมันจะเป็นตลับใช่ไหม
อันนี้ก็เหมือนจะติดป้ายไหมเหมือนไหมเธอหรือออกไปทาง
เปิด
เปลือกๆมากกว่าสีเปลือกๆนะคะแต่ก็ได้2ต้นเหมือนกันเดี๋ยวหนูดูให้2ไหม
สองสามต้น
2 2แล้วก็อีต้นแดงมันมีหน่อนะคะให้เท่ากันแล้วกันนะพี่ๆ กระถาง8เหมือนกันนะคะ อ่ะความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง8นะคะ230เท่ากันเนาะ ให้230 บาทเท่ากันลูกไม้กอรวมกระถางที่2ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะตัวนี้ก็เป็นตลับเหมือนกันเนี่ยแล้วก็จะติดป้ายอย่างนี้เหมือนกันเห็นปะ เห็นปะ แต่ว่าก็มี2แบบ2หรือ3หนูไม่แน่ใจเนี่ยดูดิใบมันจะห่ออย่างนี้เลยห่อเป็นตลับอย่างนี้เลยเนี่ย สวยมากนี่แล้วก็ติดป้ายอย่างเงี้ย เห็นปะติดป้ายอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นตลับ อันนี้มีกี่ต้นนะ <laughs> โอ้ 1 2 3 4โอ้โหนับไม่ถ้วนนะพี่กอเนี้ยกอนี้นับไม่ถ้วน กอนี้ขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมอ่ะดูดิพี่ดูหน่อดิเห็นปะลูกไม้กอรวมเหมือนกันอันนี้แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ความชอบใบมีตำหนินิดหน่อยขอคงเข้าใจธรรมชาติรับใหม่ได้นะคะพี่ๆลูกไม้กอรวมต้นที่3แต่มันสวยจริงๆนะเดี๋ยวดูใบดิมันเป็นห่อเป็นตลับน่ารักมันไม่มีหรอกนะพี่แบบเนี้ยหน้าไม้แบบเนี้ยนะเราไม่ค่อยเจอกัน ไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่ กอที่3หนูขอที่250 บาทเพราะว่าแน่นกับเพื่อนเลยนะคะเอาไปแยกก็คุ้มความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง8ค่ะสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง8สวยต้นเนี้ยพี่เอาไป250พอจ้ะ เจ้าจันเพนนะคะป้ายสวยๆป้ายจริงๆเจ้าจันเพนมันเหมือนมันสลับโลกกันเลยเนาะพี่ๆเมื่อกี้เอ้ามึงยังพากูไปดูอะไรอยู่เลย <laughs> ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง6ค่ะหนูให้180 บาท เจ้าจันเพน180ค่ะพี่ๆป้ายสวยป้ายทุกใบป้ายแล้วป้ายเลยค่ะไม่มีคืนนะคะไม่มีคืนกลับนี่ดู และความน่ารักของน้องนะคะเขี้ยวนาคานะคะพี่ๆเขี้ยวนาคาน่ารักน่ารักตะมุตะมินะคะเขี้ยวนาคาให้ หนูจะบอกว่าต้นนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะและเนี่ยเต็มฟอร์มสุดฟอร์มแล้วนะ ไม้กัดสีถ้ากัดสีเมื่อไหร่นะสุดฟอร์มแล้วแต่หนูจะบอกว่ายังไม่ได้สร้างหัวนะคะไซส์เนี้ยหรือว่าอันนี้เป็นไม้ค้างปีวะ
ทั้งปีแล้ว
เฮ้ยไม้ค้างปีต้นนี้ไม้ค้างปีแต่เรื่องหัวกับใบไผ่ใบหอกอ่ะหนูจะบอกว่า พี่ไม่ต้องคาดหวังนะคะ เนี่ยเท่านี้จริงๆนะคะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจริงๆ เขี้ยวนาคาให้180ความสูงรวมกระถางความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง6เขี้ยวนาคาเนี่ย ดูสีใกล้ๆนะคะเนี่ยกัดสีสักขนาดเนี้ย
น้องต้องปลูกเป็นกอถึงจะสวย
แต่อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะแนะนำถ้าได้ไปคือให้ไปรวมกอแต่ จะเอาอะไรให้รวมกอในเมื่อเรามีแบ่งให้ลูกค้าต้นเดียว
อืมจนเก็บคนแน่
นั่นน่ะสิพูดทำไมอ่ะเอาไป180ค่ะ ทุ่งรวงทองนะคะแตกหน่อแตกกอดีเหลือเกินอันนี้ก็ป้ายเหลืองด่างป้ายแบบเหลืองชัดเจนมากแต่ให้ดูโคน แนะนำนะคะ พี่หนูแนะนำเลยพี่ไม่ต้องไปผ่าทำจำนวนหรอก พี่แยกหน่อเอาเนี่ยดูหน่อแตกเก่งมาก
ไม่ต้องแยกหน่อหรอกก็อยู่นะทำกอให้มันสวยๆไป
ใช่แล้วก็ทำกอไปเลยให้มันสวยๆไปเลยนะคะกอใหญ่ๆแล้วดินนะที่ให้ไปอ่ะดินยังดีอยู่นะจ๊ะใช้ได้อีกนานๆนะคะใช้ได้อีกนานๆเลยทุ่งรวงทองวัดจากต้นวัดจากขอบกระถางไม่รวมกระถางนะคะความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางหน่อเต็มโคนเนี้ยหนูขอ200พอนะคะทุ่งรวงทองขอ200พอจากกระถาง8นะต้นเนี้ย ราชินีเจ้าเวหาจ้ะ เปิดสีมาแล้วเท่านั้นถึงแบ่งเนี่ยเห็นไหมหนูบอกแล้วไอ้เขียวๆตองๆอย่างเงี้ยให้ไปลูกค้าบางคนก็ได้รับได้รับได้แต่พอรับได้นะหนูกลัวว่ามัน บางต้นถ้าไม่กัดสีนี่ร้องนะคะเสียดายตังค์นะหนูถึงได้แบบว่าใจเย็นๆซื้อไม้กับหนูอะทำไมถึงคราวก่อนทำไมไม่ขายให้อะไรเงี้ยรอเนี่ยอย่างเงี้ยชัวร์แล้ว พี่ได้ไปอะพี่รอรับความสวยอย่างเดียวนะคะไม่ต้องลุ้นเนี่ย นะคะราชินีเจ้าเวหาอีต้นแม่เอาไปสับเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรดูต้นลูกไปแล้วกันต้นแม่โชว์หลายรอบแล้วแต่สวยแน่นอนค่ะรับประกันว่าได้ไปไม่มีผิดหวังนะคะสำหรับราชินีเจ้าเวหาใครชอบใบไผ่ใบหอกที่สีหวานๆสีจะจัดต้นนี้แนะนำเลยแล้วก็ขอบใบจะหยิกอย่างนี้เลยนะคะขอบใบจะบิดพลิ้วอย่างนี้เลยราชินีเจ้าเวหาหนูให้180ราคาเดิมยืนพื้นเพราะว่าไม้ไม่มีจำนวนหนูกล้าการันตีความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง6ค่ะราชินีเจ้าเวหา180 บาท แม่ฟ้าหลวง150ไม่พูดเยอะ ด่างแดงก็มีด่างเหลืองก็มีพี่จะเอาอะไร ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง5นะคะแม่ฟ้าหลวง150 บาท นะมันมาครบแล้วแหละทั้งด่างแดงด่างเหลืองนะคะเอาไป150พอ เต่านินจา นะคะมันเหมือนจริงๆนะนูนเป็นหลังเต่าสักขนาดนี้นะคะพี่จ๋าเต่านินจาเม็ดแดงเม็ดชมพูมาครบมาเต็มนะคะความสูงเฉพาะต้นค่ะไม่รวมกับกระถาง6นะคะนี่ ไซส์ up size ขึ้น8นี่พุ่งเลยนะหนูบอกเลยไซส์เนี้ยแป๊บเดียวขึ้น8แล้วพุ่งเลยเต่านินจาไซส์นี้นะคะไซส์ตั้งแม่หนูให้ไปที่300 บาทถ้วนๆพี่ๆจ๋าไซส์เนี้ยพี่ไปหาในเฟซไม่ได้นะคะราคาเนี้ยเอาจริงหนูให้300 บาทพอเลือกได้ค่ะ1อันนี้ละกันซ้ายมือ1 2นะคะเต่านินจาต้นละ300 บาทจ้ะ ให้ไผ่ด่างนะคะ ด่างเสมอต้นเสมอปลายพร้อมแตกหน่อเก่งมาก <laughs> ด่างเสมอต้นเสมอปลายและแตกหน่อเก่งมาก ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง6ค่ะพี่ใบยกใบตั้งใบดกโอ้มาครบมาเต็มนะคะลูกไม้ไผ่ด่างต้นนี้เอาวันนี้หนูให้ราคาเบาๆเลย นะคะให้พี่ๆราคาเบาๆ150 บาทแม่มีหน่อนะจ๊ะมีหน่อนะจ๊ะมีหน่อนะ150จ้ะ พุทธคุณ พุทธคุณกระถาง6ค่ะแต่ถ้าได้ไปหนูแนะนำขึ้น8เลยนะไม้จะได้พุ่งๆนะคะพุทธคุณให้170ค่ะพุทธคุณ170ล้นๆกระถาง6เลยจ้ะ อึ่งเม็ดชมพูค่ะ เม็ดชมพูพื้นชมพูกับเม็ดจมแบบนี้นะคะ170พี่ๆอ่ะวัดความสูงให้ดูหน่อยแม่ชอบฉันชอบแสงไหมพี่จ้ะความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถาง6ค่ะ อ่ะให้ดู อึ่งเม็ดชมพูชมพูแบบชมพูเกินต้านชมพูชมพูชมพูแล้วชมพูอยู่ชมพูต่อจ้ะ170 พี่จ๋าหนูให้ดูเต็มฟอร์มของหลวงพ่อวีระก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แบ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บตั้งแม่เพิ่มนะคะ หนูการันตีเลยว่าหลวงพ่อวีระมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายจริงๆเนี่ยดูดิ สีโคตรสวยโคตรจึ้งชมพูแป่นแหลนที่สุดแล้วและมาดูต้นที่แบ่งอยู่ไหนเนาะอันนี้มีหน่อ หนูแบ่งต้นมีหน่อ
ไม่ใช่หน่อนี่สองต้น
นอ
หน่อสาม
เดี๋ยวแม่หนึ่ง
หน่อสาม
แม่หนึ่งหน่อสาม
ขอราคาหน่อยนะ
ขอราคาหน่อยนะแอบกระซิบแอบกระซิบกระซิบเสียงดังมากเลยอะคนปลูกอะ
10 บาทพอ
<laughs> แม่หนึ่งหน่อสามค่ะพี่ๆเนี่ยปะแนะนำถ้าได้ไปนะพี่ไปย้ายลงกระถาง8เลยแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วปล่อยให้แตกหน่ออยู่อย่างเงี้ยนะคะ
สอง ถูกฟอสเซลบังคับขาย
ป้าก่อนกันนิ้วโป้งไปแล้วหนูสะดุ้งอ่ะ หนูให้250นะคะฟอร์มกอแน่นๆเลยนะคะเริ่มกัดสีแล้วนะคะรับรองเดี๋ยวจึ้งถ้าไม่จึ้งเดี๋ยวหนูลงกระถาง8แล้วมาขายฟอร์มกอพี่ๆอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาเลยหลวงพ่อวิลา250โคตรคุ้มแม่หนึ่งหน่อสามอ่ะดูชัดๆซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนี่อีกหนึ่งจะไม่คุ้มยังไงนะคะ ต่อที่ต้นนี้นะคะพี่ๆตัวนี้เป็นไม้สะโพกเนี่ยหนูให้ดู ลูกไม้หน้าช้างหนูเรียกแบบนี้นะคะออกสะโพกหางใบยาวๆแบบนี้พี่ดูหางใบนะคะ เทียบกับฝ่ามือนู่นยาวไปนู่นนะคะเนี่ยน้องจะออกสะโพกแบบนี้แล้วก็เริ่มกัดแดงนะคะกัดแดงประมาณนี้เลยแต่สะโพกอาจจะกัดนะคะตรงสะโพกกัดแน่แต่จะกัดออกแนวกุมภกันอาสาอะไรประมาณเนี้ยมันจะไม่ได้แดงแป๊ดนะคะแต่ออกสะโพกแน่นอนเนี่ยดู อย่างต้นเนี้ยสวยมาก นะคะหนูเรียกเป็นลูกไม้หน้าช้างเดี๋ยวให้ดูขนาดของต้น ไม่ได้เล็กเลยนะพี่ เนี่ยดู ต้นสูงมากนะคะเทียบจะขอบตู้ก็ได้อันเนี้ยคืนก่อน เนี่ยว่าจะขอบตู้ให้เลยนะคะตู้สูง60เซนไม้ก็สูงเลยตู้แล้วอะนะคะให้ต้นละ180ลูกไม้หน้าช้างนะคะพี่ๆหนูให้ต้นละ180มีแบ่งให้ไม่เยอะนะจ๊ะ
ดูนะ
มงคลไก่ฟ้าพี่ดูแค่ตรงนี้พอแล้วมันด่างทุกใบด่างทุกต้นแดงสวยชิโดชิเดตามแบบฉบับชื่อของเขาเลยนะคะ ชิโดชิเด มงคลไก่ฟ้าหนูให้กระถางละ 180 บาท
มันเหมือน ดูดีๆมันเหมือนขนไก่หางไก่อย่างนี้
ใช่เหมือนหางไก่เลยแล้วพี่ดูสีดีจัดจ้านนะสีแบบไม่ต้องปรับอะไรเลย
มันทำ
จริงๆมันสวยแล้ว
มันหายากตรงที่จะได้อย่างนี้นะมันยาก
นะคะ
หาไม่
แนะนำค่ะนะคะแนะนำหนูมีแบ่งไม่เยอะแล้วก็ด่างสวยด้วย180 บาทนะคะสำหรับมงคลไก่ฟ้านะ
ใบไผ่มันไม่ได้ต้นใหญ่
ใช่ใบไผ่พี่จะเอาแบบ อลังการหนุนอย่างหทัยสยามตรงนู้นก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ
นี่มันจะเหมือนแบบเนี้ยต้นไม้ตั้งไม่ได้
หรือจะเป็นมอร์นิ่งใหญ่อย่างนี้เหมือนมอร์นิ่งก็ไม่ใช่นะคะใบไผ่นะคะพี่ <laughs> ไม่ใช่นะไออาหนูแบ่งให้กระถางละ180มีแบ่งให้ไม่เยอะแล้วนะแล้วด่างจึ้งๆแบบนี้หายากจริงๆมงคลไก่ฟ้านะชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อนะคะแล้วก็โทรได้เลย 098-2650905 โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะค่าส่งก็เหมา60ให้ไม่ได้บวกเพิ่มมีปลายทางให้อีกต่างหากนะคะลงคลิปวันอังคารที่30ส่งไม้วันพุธที่1นะคะ รอรับต้นไม้นะแล้วก็รวยไปด้วยกันนะวันที่1นะคะขอให้เป็นเศรษฐีทุกท่านเลยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยค่ะพี่ๆจ๋าสวัสดีค่ะ